One, two, three, four.
พวกเราอยากให้ทุกคนสุขภาพดี พร้อมในทุกๆวัน
พี่มาได้ไง
ฮัลโหล
อยู่ไหนแล้ว
เดี๋ยวรีบไป
มาเต้นกัน
ไม่ต้องไง
อ่ะ
การเต้น การออกกำลังกาย และการดูแลผิว ล้วนทำให้สุขภาพดี
ให้พวกเราดูแลคุณ
แล้วว่าพี่จะมาดูแลเราตลอดเวลาได้ไง
ก็ไม่ได้ไง เราถึงต้องมีตัวแทน
ตัวแทนจากช่องไหนอะ
ช่อง
แช่
ช่องเก็บของสาวดัชมิล
ช่องทางซื้อของออนไลน์ และช่องนี้
ช่องไหนอะพี่
ก็ช่องทางความอร่อยสดชื่น จากนมเปรี้ยวดัชมิลที่มีจุลินทรีย์ดีนี่แหละ ช่วยดูแลลำไส้เสริมภูมิคุ้มกัน และทำให้สุขภาพดี
ว้าว สุขภาพพร้อมทุกเรื่อง ดื่มให้พร้อม ดื่มนมเปรี้ยวดัชมิล
Product ดัชมิลโยเกิร์ตพร้อมดื่ม หรือนมเปรี้ยวพร้อมดื่ม ผลิตจากนมสดที่เลือกสรรอย่างดี ผสมกับน้ำผลไม้แท้ สดคัดสรรจากไร่ ผ่านการเติมเชื้อจุลินทรีย์ เหมาะสำหรับผู้บริโภคที่อยากให้มีสุขภาพที่ดี ผิวพรรณสดใส ช่วยในระบบย่อยอาหารปกติเมื่อดื่มเป็นประจำ Price ราคาโยเกิร์ตพร้อมดื่ม 4 in 1 1 กล่อง 180 มิลลิลิตร แพ็คละราคา 37 บาท หาซื้อได้ตามเซเว่นทุกสาขา ห้างสรรพสินค้าทุกสาขา หรือว่าจะช้อปปิ้งออนไลน์ทั้งในและต่างประเทศ โปรโมชั่น เตรียมแพ็คกระเป๋าแล้วไปฟินพร้อมกันกับกิจกรรมลุ้นฟินลอยตัว ความสุขจัดหนักจากนมเปรี้ยวดัชมิล ลุ้นไปทริปล่องเรือสุดฟินกับสี่หนุ่มไบร์ทวิน ดิว และนานิ พร้อมลุ้นของรางวัลพิเศษอีกเพียบ แค่ซื้อนมเปรี้ยวดัชมิล 0% หรือนมเปรี้ยวดัชมิล 4 in 1 แบบกล่อง US รสใดก็ได้ ที่เซเว่นทุกสาขา ก็รับสิทธิ์ไปลุ้นได้เลย โปรโมชั่นตั้งแต่วันที่ 22 กุมภาถึง 14 มีนา 2565 ที่เซเว่นทุกสา จุดแข็ง บริษัทดัชมิลล์ก้าวสู่การเป็นผู้ผลิตและจำหน่ายผลิตภัณฑ์นมคุณภาพสูงอันดับหนึ่งในใจผู้บริโภค ที่มียอดขายเป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทย และมุ่งตอบแทนสังคม ด้วยการให้ความสำคัญการส่งเสริมสังคมและสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน มีการเจาะกลุ่มเป้าหมายทางการตลาดที่ชัดเจน เช่น กลุ่มวัยเรียน วัยรุ่น วัยทำงาน คือกลุ่มคนรักสุขภาพ และยังมีการพัฒนาผลิตภัณฑ์อยู่เสมอ จุดอ่อน ผลิตภัณฑ์เครื่องดื่ม UHT มีคู่แข่งทางการตลาดที่สูงมาก การตลาดประเภทเครื่องดื่มประเภท UHT มีผลิตภัณฑ์ที่นำเอาวัตถุดิบส่วนใหญ่ต้องนำเข้ามาจากต่างประเทศ ทำให้มีต้นทุนสูง วิเคราะห์สภาพภายในและภายนอก กลุ่มบริษัทดัชมิลล์มีความมุ่งมั่นที่จะเป็นผู้ผลิตและจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์นมที่ดีที่สุดในภูมิภาคอาเซียน ด้วยฝีมือคนไทย ภายใต้แนวทางการบริหารที่มุ่งเน้นให้ความสำคัญในการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ และปรับปรุงกระบวนการทำงานให้มีประสิทธิภาพอย่างต่อเนื่อง เพื่อตอบสนองความพึงพอใจของลูกค้า เพิ่มศักยภาพในการแข่งขัน เพื่อก้าวสู่ธุรกิจระดับสากล โดยสร้างผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพ และสร้างสรรค์คุณประโยชน์ตอบแทนสังคม อร่อยดีมีประโยชน์ ดื่มให้พร้อม ดื่มนมเปรี้ยวดัชมิลล์ค่ะ